ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆมาวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถ Triumph Tiger Sport หกหกศูนย์ รถมอเตอร์ไซค์แนว sport adventure รุ่นใหม่ที่ทาง Triumph กำลังเตรียมแผนที่จะเปิดตัวในเร็วนี้ หลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับพวกเขาได้มีการเปิดเผยภาพร่าง prototype ของรถรุ่นดังกล่าวออกมาด้วยตนเองพร้อมระบุว่านี่คือตัวรถคันทดสอบที่มีหน้าตารูปร่างและฟีเจอร์ใกล้เคียงกับเวอร์ชัน Production Bike มากที่สุดแล้วซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนฟังรายละเอียดในครั้งนั้นได้นะครับด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival ของพวกเราเอาไว้ด้วยส่วนสิ่งที่เราจะมาวิเคราะห์ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกำหนดการเปิดตัวของเจ้า Tiger Sport หกหกศูนย์ ที่ว่านี้โดยอย่างแรกสุดนะครับเราก็คงต้องขอทวนความจำกันก่อนนะครับว่าเจ้า Triumph Tiger Sport หกหกศูนย์ คันนี้นั้นเบื้องต้นแล้วมันก็จะถูกสร้างบนพื้นฐานตัวรถเดียวกันกับเจ้า Trident หกหกศูนย์ รถมอเตอร์ไซค์แนว Naked Bike รุ่นเล็กสุดและมีราคาที่ย่อมเยาที่สุดจากทาง Triumph ที่ถูกเปิดตัวออกมาเป็นครั้งแรกตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณปลายปีที่แล้วโดยจุดน่าสนใจที่การเปิดตัวเจ้า Trident หกสิบ เมื่อปีที่แล้วจะทำให้เราสามารถนำข้อมูลดังกล่าวมาวิเคราะห์กำหนดการเปิดตัวของเจ้า Tiger Sport หกหกศูนย์ กันได้นั้นก็เป็นเพราะว่าก่อนที่เจ้า Trident หกสิบ จะถูกเปิดตัวร่าง Production Bike ของมันทาง Triumph ก็ได้เคยมีการเปิดตัวร่าง Prototype ของมันออกมาก่อนแล้วซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับตัว Tiger Sport หกสิบ ที่มีการเปิดตัวร่าง Prototype ออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยช่วงเวลาที่ทาง Triumph ได้ทำการเปิดตัวร่าง Prototype ของตัว Triumph Trident หกสิบ ออกมาก็คือช่วงปลายเดือนสิงหาคมของปี สองพันยี่สิบ แล้วหลังจากนั้นจึงค่อยๆทำการเปิดเผยข้อมูลของตัวรถออกมาเรื่อยๆจนเผยโฉมร่างขายจริงในช่วงปลายเดือนตุลาคมของปีเดียวกันดังนั้นจากการที่ Triumph Tiger Sport หกสิบ ถูกเปิดตัวร่าง prototype ของมันออกมาในช่วงปลายเดือนสิงหาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงเวลาที่ตัวรถรุ่นนี้จะถูกเผยโฉมร่าง Production Bike ออกมาจึงน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนตุลาคมอีกเช่นกันเต็มที่ก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปจนถึงช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นช่วงเวลาของการจัดงาน อีคมา Show สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เท่านั้นและเรามองว่ามันไม่น่าจะคลาดเคลื่อนไปมากกว่านี้นะครับเพราะว่าณปัจจุบันสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในทวีปยุโรปนั้นดีขึ้นมากไม่เหมือนกับเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ ดังนั้นถ้าหากในเมื่อปลายปีที่แล้วทาง Triumph ยังตัดสินใจที่จะเปิดตัว Trident หกสิบ ออกมาท่ามกลางวิกฤตการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่หนักหน่วงอย่างมากในทวีปยุโรปได้สำหรับการเปิดตัว Triumph Tiger Sport หกสิบ ในครั้งนี้พวกเขาก็คงไม่ติดปัญหาในเรื่องดังกล่าวอีกเช่นกันและอย่างที่เราบอกไปครับว่ากำหนดการที่เหมาะสมที่สุดที่ทาง Triumph จะเปิดตัว Tiger Sport หกสิบ ออกมาก็คือช่วงปลายเดือนตุลาคมดังนั้นในระหว่างช่วงเวลาห หนึ่งถึงสอง เดือนนับจากนี้ เราก็น่าจะมีข้อมูลใหม่ของมันมาอัปเดตเพื่อนได้รับทราบกันเพิ่มเติมอีกแน่นอน แต่มันจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง นอกจากการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival ก็อย่าลืมไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ